ำรองแค่ข้างเดียว
โอเคสวัสดีด้วยตอนนี้รายการ gztgameza tansamai นะครับผมตอนนี้ อยู่เกม Outlast กันอีกแล้วนะวันนี้ตอนนี้เวลาประมาณ4 ทุ่ม เล่นเกมผีอย่างนี้หล่อน่าดูครับวันนี้เขาอยู่กับสาวรุ่นอีกคนนะเอ้ย <laughs> ขอเสียงหน่อย hello นอน recording เงียบแล้ว <laughs> เงียบทำไมเกมค้างเลย
ให้มันค้างไว้เถอะ
แม่ ดูแล้วกัน วันนี้อยู่กับใครครับผม
อยู่กับคนดิ
อยู่กับ
<laughs> นึกว่าอยู่กับหมาครับหมาพูดได้ก็ดีนะ
เอ้า <laughs> เดี๋ยวทำไมมันค้างนานวะ รู้สึกเกมจะทิ้งสวย โอเคครับหลังจากที่ <coughs> part
โอ้มันจะกระตุกน่าดูเลย
ใช่ครับ part ที่แล้วเราได้มาที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ ไปกันต่อดีกว่า
เรานิ้วขาดเลย นิ้วขาดขาดคำ
เก็บป่ะโอเคแบบ10 เต็ม 10อะตอนเนี้ย
อือฮึ
ไม่รู้เอาไปทำอะไรดี
จะมีตัวอะไรไหม
ไม่รู้สินะ
เอ้า
มันต้องดูเอง
อืมล่ะ
ห้องน้ำครับ
มันทำอะไร
เผื่อมีคนแฟบด้วย ค่ายาส้วม ค่ายาส้วม
ไม่ใช่ขี้ยัดตัวหมา
นะไม่รู้ว่าพานลงที่นี่หายไปไหนหมดครับ
ไม่มีอะไรมั้ง
เฮ้ย
เอาว่าไงนาย
สวัสดี
อะไรเนี่ย
เอา for my skin เขาบอกว่าให้เราออกไปครับ
ออกไปก็ออก
ครับออกก็ออกวะ จะอยู่ทำไมเล่า
ทำตามคำสั่ง
ถามแปลกๆโอ้โห
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
อ่ะ โอเคครับ อุ้ย ตกใจหมดเลย มาอ่านข้อวันนี้เราอ่านข้อความบ้างดีกว่าครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ของ Paperclip นะฮะโปรเจกต์ Paperclip จอย อะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
โอ้
เฮ้ย เป็นอะไรที่น่ารังเกียจที่สุดเลยนะ
ไปดีกว่า
เอาไม่ไปร่วมมือกับเขาด้วยเหรอ
จะบ้าไปทำไมล่ะ โดนมันทุบขี้ระเบิด รู้สึกว่าแบตจะหมดไวนะครับเพราะวันนี้เรา จะเปิดกันเยอะไปหน่อยเอ้ยมาทางไหนวะเราอะ อ๋อต้องขึ้นข้างบนนี้ นะครับ ฮึบ
ห่างกันเป็นโม้เลย โอ้เก่ง
เฮ้ย หรือว่า อ๋อ
ได้เหรอ
นึกว่ามันต้องไปเอาไอ้นี่ก่อนนี่ว่าผมลืมไป คุณเจ
ผมมันจะลืมได้ไงต้องคนลืมสิ
เนี่ย เนี่ยนายสมายจะต้องมาหาท่านขึ้นมาให้สูงกว่านี้อะไรวานี้ครับ ซึ่ง
นะ
ที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ย มันไม่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดาแปลว่ามันจะต้อง normal สินะ
ทวิง มันจะ <coughs> มาทำไม มีรักก็ไม่ต้องมา
อะไรวะ ทำไมไม่ร้องเพลงให้มันแบบ ว่าชื่นใจนะ
ชาชาดีนะชาชาดีนะ
อุ้ย
โอ้โห เฮ้ย
ไปสูงอะไรตรงนั้นน่ะ
เบานะพี่ชาย
จะเป็นโซมตรงนั้นมาอีกนะ เออ
อุ้ย
ทำไมคนที่นี่มันโรคจิตกันเยอะเกินเนี่ย
อ๋อ
มากันเติมอะไรมันเยอะจัง
พอเราเก็บปุ๊บไอ้นี่มันก็จะไล่
เนาะ
เอามันไล่ปุ๊บเราก็จะโดนมันไล่ฟัน ซึ่ง
มันตามมาใช่ไหมมันตามมาอยู่ใช่ไหม เฮ้ย
ข้างหน้ามีคนหนึ่งครับ
มัน
มาแล้วมันมาแล้ว
เหมือนวิ่งวนกลับไป
มาแล้วมาราธอนแล้ว I am a marathon
ก็มันมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้กลับแล้ว
I am a marathon
เราต้องแอบปะ อ๋ออุ้ยเมื่อตะกี้มันเห็นนะ
ไม่ธรรมดา
ขอให้มันเห็น
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อุ้ย
อุ้ย พี่ไม่กลัวบ้างเหรอนะ
กลัวทำไมมันเยอะ เนี่ยวิ่งเข้าชาร์จมันเลย ไหนวะอยู่ไหนอ๋อ
ดูสภาพศพ
ชวิ่ง
แอบทำไม ไม่มีอะไรให้แอบ วิถ้ามองดีๆแล้วมัน สวยนะ
ผมอยากบวกกับมันครับ เคยไหมครับบวกเกม Outlast นะครับ ผมบอกว่าคิดบวกชีวิตจะเป็นสุขครับ
แล้วแต่นะแล้วถ้าคิดลบล่ะ
เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับมาแล้วครับจังหวะนี้วิ่งไปแล้วมาราธอนหลบซ้ายหลบขวาครับ เราวิ่งไปแล้วปิดประตูอัดหน้าตัวเองครับเอางานงอกครับ เปิดสิวะ ปิดทำไม ทีนี้วิ่งไปทางซ้ายเลี้ยวขวาอีกที เลี้ยวจังหวะนี้กระโดดอีกทีนึง
ไม่ตรงไปหรอ แล้วทางเสียนมาก
กระโดดไปปุ๊บวิ่งมาทางนี้ครับผม
ขนาดดูทาง
พอวิ่งมาแล้วไปทางไหนต่อวะไปทางขวาครับ ขวาแล้วก็จะแหลกนิดนึงอันนี้ไม่เกี่ยว
ซ้าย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 
หลังจากนั้นครับเราวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเก็บฟิว
เราสามารถหลบเตียงได้ไหมเอ๊ะ
หลบลมวางก้างเราวิ่งหลบซ้ายมึงนี่ไม่โดนครับ
หลบ อุ้ย หน้าตาแบบทุเรศมาก
กลาง นอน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 พอดีผมแว้นเกินนะผม
แว้นเกิน
จังหวะนี้ครับกระโดดขึ้นไปครับ
ไม่มีแว้นพอดีนะ
ใส่ฟิว1 2 3แล้วกด พอกดมันก็จะอุ้ยเราก็จะโดนทุบนะครับ หลังจากนั้น มันก็จะ วิ่งไป
ว้ายรีบหนีไปก่อนดีกว่ามันไม่ปลอดภัย
ซึ่งตรงนั้นนะมันได้หล่นไปแล้วครับ แล้วเราก็ต้องหนึ่งครับเดินลงไป ไปทางเดินครับซึ่งมันอยู่ทางไหนวะอ๋อทางนี้ครับผม ไปครับ ชวิ่ง ไอ้ยะบอกไอ้ยะนะครับ
อืม ไอ้เนี่ย
โอเคครับไปทางนี้ครับ วิ่งไปตึ้งดึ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 งตึ้งดึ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 ง
ตกใจ
เฮ้ยเพื่อนทางไหนวะห้องอ่ะอ๋อทางนี้ใช่ไหมโอเคเก็ตครับ ไม่ติดครับเพื่อน
อ้าว
โอเคเพื่อน เราขอไปก่อนนะเพื่อน
อืม ถูกอัดเลยอยู่ในนั้นรำคาญไหม
บ๊ายบาย อ๋อ เพื่อนเราขอไปเถอะ
ลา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 
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับรอครับวันนี้ครับ
อะ
อย่างที่เราบอกครับเราเล่นแบบแนวสอนเล่นครับเราแว้นมาครับ โอ้ ขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ต้องกระโดดครับถ้าไม่กระโดดตกไปคือเจอกับมันอีกรอบนั่น
ก็ต้องเจอ
ปิดประตู อ๋อเนี่ยประตูที่เราวิ่งแล้วเราก็ต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ครับ รู้สึกไงบ้างครับกับการ มาครั้งนี้
ถามใครเนี่ย
อ้าว ในคอนี้มีใครบ้างล่ะครับ
ก็มีอยู่สองคน
เฮ้ย แบตบั๊ก เฮ้ยแบตบั๊ก เฮ้ย <laughs> จาก8เป็น10โอ้ต้องรีโหลด เฮ้ยต่อไปเราต้องไปไหนต่อ โอเคครับต่อไปเข้า ตรงนี้ไปครับเราก็ต้องมาตรง เลาะตรงนี้แต่อย่าพึ่ง เพราะเดี๋ยวมันมีคน
โอ้ยถ้าจะรู้ขนาดนี้ต้องมีคนมาด้วยเหรอเนี่ย
แหม
รู้เยอะเหลือเกิน
ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ไม่หนุกอะชี
โอ้โหณตอนนี้นะเหมือนเล่นคนเดียวมากเลย
ยังไง
แล้วแต่
ฮึบกระโดดโอ้เกือบไม่ถึงอ่ะคุณ ต่อไปข้างหน้านี้ครับให้ระวังนะเราจะกระโดดตกนั่น
สมน้ำหน้า
แล้ววอลไรเดอร์ก็จะชี้ทางให้เราขึ้นทางนี้นะ
ไม่กลัวมันบ้างเหรอเนี่ยหน้าตามันออกจะอัปลักษณ์ขึ้นดี
อ๋อ เนาะ ยังไงเราก็ต้องวิ่งหนีมันอยู่ดีแหละครับจะไปกลัวทำไม
เอาแหมก็เป็นผู้ชายพูดได้นี่หว่า
แต่ เนี่ย นะ
เฮ้ยขอนอนบนเตียงสักเตียงหนึ่งได้ไหม
มันไม่ให้นอนบนมันให้นอนข้างล่าง เราต้องเป็นฝ่ายรับอะไม่ใช่ฝ่ายรุกโหเยอะเกินไม่อ่านแล้วกัน เฮ้ย อ้าวเฮ้ยแต่เราต้องเป็นฝ่ายรุกนะฟิล์มเป็นฝ่ายรับ
อืม
รับบอลรับบอล
อ๋อหนุกไหม
ก็ จะได้ บ้า ไลน์อ๋อแชทกันแชทกัน
อืม
อ่านว่าอะไรฟิล์ม แปลว่าอะไร
ฮะ
มันแปลว่าอะไรครับ
มองอยู่ อ้าว อืม อ่านทำไมข้ามไปเถอะง่วงละ
อ่ะ เราจะ
ถ้ามันจะอ่านแล้ว
ฟิล์มเราง่วงกันแล้ว ไม่มีแบตเลย รู้สึก part นี้เราใช้แบตเปลืองไปหน่อยนะ
ไม่หน่อยแล้วละมั้ง
อยากเห็นอะไรไหมครับเปิดเข้าไปจ้าเอ๋สวัสดีเพื่อน ปิดอันหน้าครับ แล้วก็วิ่งมา
เอ้า
วิ่งมาครับ
แหม
ให้มาแอบตรงนี้
เหรอ
ใช่
มันจะเห็นเราไหมไม่เห็นหรอก มันมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
<laughs> จะไปซูมตรงที่มันไม่น่าซูม
ไม่น่าซูมแต่น่าดู
มันนะ ของเราก็มีให้ดูทำไมไม่ดูล่ะ
เปิดครับ เฮ้ยมันจะหมดแล้วตอนนี้ ทำไมดนตรีไม่หยุดบิววะ
ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นแหละ
ใช่สิ
เสียวบ้างไหม แล้ว พูดแบบว่ากลัวบ้างไหม
อ๋อ เฮ้ย
ตกมาตลอดเลย
ตกใจหมดนึกว่า โดนอะไรดึงขา ที่ไหนได้ตกมันขึ้นยังไงอะตรงนี้ไม่เคยตกเลยอะ
ตกหลุมมะตกหลุมรักมั้งนะ
คุณบ้า คนที่อยู่ในคอด้วยไหม
อ๋อ อยู่ในคอ หมายแล้ว
ใช่ดิ น่ะตก เราไม่วิ่งดูดิ ตกอะไรนะ
ไม่วิ่งแล้วจะหารักเจอไหมล่ะ
ต้องเจอดิเนี่ยคุยอยู่ด้วยนะ ไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวนึกกันอ๋อนี่ไงเนี่ยเจอละโอเคไป
ก็ไปอย่างนั้นแหละ โอ้ยเก่ง
ใครคุยอะไรกันวะ
แฟบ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 เธอมาแฟบกันไหมอ่ะโอเคฉันก็อยากแฟบ
เฮ้ย คุณใจเหรอบ้า
บรรยายให้บรรยายให้
คุณยายเอ้ยบรรยาย อ๋อ
ไม่ใช่คุณยายนะพูดอย่างนี้มันเสียเซลหมด
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ โอ้ยกล้อง จังหวะนี้ครับกล้องเราจะไปโน่นครับ
กล้องกูไม่นะ
ไม่นะ เฮ้ยมีคนมา
รีบรีบหนีนิ้วนางเกลียดตบรักมากเลย อ๋อ
อ๋อล้มลุกคลุกคลานไปหมด
นะคะถ้าเป็นพวกเรานะเราคงตายตั้งแต่นิ้วแม่งขาดแล้ว
โอ้โหดนตรีแบบทำให้เราแบบ
หลอน
ไม่นะกล้อง โอ้ย
ครับ แล้วเนี่ยไม่มีกล้องอยากจะตาย
และเชื่อไหมถ้าเกิดเราเดินไปในที่มืดๆอ่ะโดยที่ไม่มีกล้องอ่ะ มันจะตายนะ
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ลองดูป่ะล่ะ
มันเป็นค้างคาวปะวะเอ้ยไม่ใช่ค้างคาวนี่หวะ
เนี่ย มันเบลอๆเหมือนกับว่า ถ้าเราไปจะโดนอะไรอย่างอะไรมันเนี่ย
แบบ มันเป็นอะไรวะไอคนนี้มันเป็นโรคอะไรแน่เลย
มันฉีดมอร์ฟีนมามันเลยไม่เจ็บ
นะ เฮ้ยเตียงนอนกันไหม
เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ถึงเวลาเฮ้ย เอาละ
เห็นนั่นแหละสองก้อน
ดูนะ โถแล้วมันแบบตั้งสองก้อน
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คไหมคะ
ว่าพูดถึงยังไม่ได้โหลดกันมาเลย แล้วมา
นะ ไม่เข้าห้องน้ำเลยเหรอ
นี่เข้ามาแล้วอ๋อ
ฉี่ไม่แตกตายนะ
นอ
ว้าวเป็นรูพุนนะ
ดูเยอะ
เติบอยู่
เฮ้ย
ดีนะที่เรามีอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะฟ้า
ข้างหน้ามีอะไรด้วยครับฟิล์มดูป๊อป
เกลียดมากอะ ดีนะที่ไม่คิดอะ
เอื้อมันจะมาผลักมาอีกโอ้
อุ้ย
โตด
เห็นอะไรวะบ๊อบ
เห็นใช่ไหม
เขาเรียกว่าคุกใช่ไหม เห็นสิ มันเห็นชัดเลยอ่ะ วิ่ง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 มันกำลังตามอยู่ใช่ไหม
นู่นมันอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย
เหรอ
เห็นกล้องมาล่ะ
ไม่เห็น
อ้าว
อยากให้ลองเพลงให้ฟังไหม เอ้าเฮ้ยกล้องทำไมมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่า
อู้มันอยู่ตรงนี้
หลายตัว
กล้องอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้ไปแล้วจ้า
วิ่งเร็ว
ผมมาเอากล้องเฉยๆครับ อย่าสงสัยนะว่าทำไมกล้องผมไม่มีรอยแตกเพราะว่า ผมไม่ได้เปิดแบบว่าเป็นแบบภาพสวยครับ ภาพโคตรกากอะเพราะว่าไม่งั้นโคตรแหลกอะ
ต้อง ไม่ต้องพูดสำเนียงใหม่ว่าภาพขี้เหร่
คิด นะถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ภาพไม่ได้อาบน้ำ กาก โอเคครับ
นั่นก็ภาพเน่าแล้วจริง
โอเคครับ
อยากเล่นไหมคะจุงเบย
โถอยู่ในเอาลัส เดี๋ยวเอาลัสพูดถึงไหมครับ
เขาเรียกว่ามี
อ้าว
แบบมีมุมด้านศิลปะเยอะ
ศิลปะ
ไม่ศิลปะปรากฏให้ถูกด้วยนะจ๊ะ
แหม ก็เห็นทำทีไรก็เปิดทุกที
เปิดอะไร
เปิดสีนี่แหละ แล้วไปทางไหนวะเอาทางนี้มั้ง
มันก็ต้องเปิดบ้างอะนะ คนเรามันจะเก่งอะไรป่านนั้น
อ๋อโอเคครับต่อไป เราต้องไปหา Father Martin นะ ซึ่ง
เฮ้ยตกหลุมอีกแล้วอ่ะ ตกหลุมรักบ่อยจัง
แหม บอกได้เลยว่าทุกเวลากับคนในเนี้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยรู้สึกไม้แบบแหม
เฮ้ย โอ้โห
ถ้ามันจะแบบว่าแบบไปซะขนาดนี้มันก็น่าจะเอาไปให้หมดเลยนะทั้งรากทั้งโคนทั้ง
มันก็เยอะเกิน
เอาไปให้หมด ไม่เอา
อ้าวค้าง อ้าว
เขาเรียกว่า
โอเคโอเค
การ โอ้ ไม่นะฉันปวดหัวมากเลย น่าเกลียดที่สุด แล้วมันจะ
เอ้ยเอาหันหน้าหนี
ไม่ฉันจะไม่
ยี เฮ้ยโอ้
โอ้ยนี่โอ้ยมันขังเราแล้ว
มันเฮ้ยเดี๋ยวมันล็อกตอนไหนวะ
ก็เมื่อกี้ไงคะอ๋อสงสัยมือเทพอ่ะ
ไวเกินไปละ
เฮ้ยถึงการคานละ
เอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม คือเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันก็เกิดอุบัติเหตุรถชนไฟตายอุ้ยรถชนตาย
รถชนใช่เลย
รถชนไงมันก็ต้องหยุดสิใช่ไหม
เฮ้ย คริสวอลเกอร์
ทำไมมันอันตรายอย่างนี้วะเนี่ยถ้าผู้หญิงเล่นแล้วก็กรี๊ดแม่งตลอดอะ ไม่ได้มีทางได้เคลียร์เร็วๆ
เดี๋ยวก็มาครับ รอ
แหม รออะไรแล้ว
รอมันมาน่ะ
นั่งอื้อเหรอ
นั่งแอบ เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว ยังไงเนี่ย นั่นไง โอ้
ฉันมาแล้วนะ
โห
ไอ้บ้านนั้นไปไหนวะ อยากจะแฟบโชว์ซะหน่อย ดันหอยไปซะเลย หน้าตาน่าเกลียดมากอุปลักษณ์ที่สุดในโลก
ยิ้มอะไรอ่ะคิดยิ้มเหรอชวิ่ง
ดีใจไง ฉันรักเธอนะจ๊ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
คริสวอลเกอร์ เป็นตัวที่คนที่เล่น Outlast จะเกลียดมากที่สุด
ใช่ใช่
โอ้เต็มหน้าเลย
ไม่รอดแล้วแหละ
คิดผมขอโทษ คิดเอ้ยเราเพื่อนกันมานานเฮ้ย
มันตามหลังมาใช่ไหมดูสิแบบลุ้นมากตอนเปิดประตูแบบเปิดช้ายิบ
ใจเย็นหน่อยสิวะ โอ้
ไปเร็วๆดี
โบตกใจหมด คัน
อุ้ยอะไรอ่ะ
เบาๆหน่อยได้ ตรงนี้มีอะไรบ้างต้องไปสำรวจก่อนครับ
เราเชื่อว่ามันต้องมีตัวอะไรสักอย่างนึงเพราะฉะนั้นเราต้องตัดตาไปก่อน มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีลง
โอเค
มีแค่ไฟมันหนึ่งที่เราไม่เอา
อ๋อ
ไม่อยากอ่านอ่ะ
ไม่เป็นไรง่วงอยู่ด้วย ทำไมถึงเล่นมาคาไม่ได้อะ
นี่ moonwalk moonwalk หนอหนอ moonwalk เป็นไง moonwalk ลงครับ เฮ้ย อุ้ย
อืม เฮ้ยนี่มันหน้าปองหรือเปล่าที่ปองมันทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นะ เฮ้ยไม่ใช่ละมั้ง ดึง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 เอ้ยทำไมภาพมาเกาหลีบ้าง ดึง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 
นี่หน้าคุณปองศักดิ์ใช่ไหม พักแม่งเลย เฮ้ยตรงนี้รู้สึกเหมือนคุ้น
โอเคครับ เนี่ยครับถ้าเกิดจังหวะนั้นนะ เรารอดมาช่องนี้ได้อะในคนดู ว่าเนี่ยช่องที่คิดมันดึงเราไว้นะครับ ช่องที่คิดดึงแล้วมันก็โยนเราลงเนี่ย แต่ part แรกเลยครับ ซึ่ง ถ้าเกิดมันไม่ดึงเราก็รอด แต่เพราะมันดึงเลยไม่รอด
อืมน่ากลัวจุง
เจ๋เมื่อกี้เรา save วิ่งกันตรงนี้ใช่ไหม
มันน่าจะเล่นได้2-3 คนเนาะมันจะได้แบบว่า
ช่วยกันในเนี้ย
ใช่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรอกมันต้องมีคนอื่นมาช่วย
เฮ้ย
มาร่วมกิจกรรม
ช่วยได้สิแต่มันอาจจะไม่แข็ง
มันไม่มันไง อ้าว ต้องอยู่2-3 คน
เฮ้ยสองคนก็พอแล้ว
<laughs> นี่ช่วยนี่คิดไปไกลไม่ได้ช่วยอะไรกันเนี่ย
ก็ มันสนุกมันไงถ้าช่วยสองคน
อ๋อ คนเดียวไม่มัน
ถูกต้อง
อ๋อ
โอเคครับหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ฟิล์มฝากถึงอะไรบ้างครับกับ channel
ก็บอกว่าบ๊ายบายนะ
แบบ
ทำไมต้องบอกอ่ะ
นะ เป็นไงบ้างโอเคครับ อีกสักหน่อยไหมครับ
สักหน่อยนี่หมายความว่าอะไร
อีกสักแบบว่าจบคลิปอีกสักแบบว่าจบเกมไหมครับ โอ้นั่นคงไม่หน่อย นี่ลงไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าลงนะ
อ๋อ แล้วเข็นตรงนี้ครับ นี่ข้างล่างเราลงมาปุ๊บ
อย่าเพิ่งไปเลยรอ เวลาให้มันมาถึง บอกว่าอย่าเพิ่งไป
รอเวลาใครอ่ะมันไม่มีใคร
นี่อย่าบอกเล่นต่อนะ โอ้ my god แน่เต็มไปหมดเลย แน่ อยากเล่นเกมไมโอจุงเบย
อ่ะมาริโอ
เอ้ยไมโอ
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ไมโอนี่หว่า เกม Resident Evil 6
นั่นดิอยากเล่นสองคนได้เนาะ
อือฮึ
โอเค save วิ่งแค่ตรงนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะอิ่มละ โอเคครับ
นะ
บ๊ายบายครับ เอ้ยเดี๋ยวเจออะไรวะ
ได้ค่ะ
เขา
เจอถุงเจอถุง
เจอแบตนั่นแหละ
มันเป็นถุง สำคัญ
เก็บละ โอเคครับขึ้นไปใหม่ครับเอ้ย เนี่ยผมสงสัยกระตู้เนี้ยมันแอบไม่ได้วะ
ก็มันพังมั้ง
โอเคครับเราทางนั้นเราอ๋อตรงนี้ครับบ๊ายบายครับ ค้างครับ
อืม